ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีสุขทุกคนนะคะ โอ้ดังมาได้ค่ะ เดี๋ยว คนที่แตกตื่นนะคะ ตรงนี้ก็เป็น เอ่อ Madam Doi ขึ้นมาบนเขาเทือกเขา เอ่อ เทือกเขาลิซัมนะคะ ตรงนี้จะเป็นโบสถ์นะคะ เป็นโบสถ์ อ่ะ ตรงนี้เป็นหมู่บ้านของของชาวเขาด้วยค่ะ เป็นหมู่บ้านของชาวเขานะคะ เหมือนเหมือนเหมือนเมืองไทยนะคะ เหมือนเมืองไทยที่ว่าอยู่บนเขานะคะ นี่ก็จะเป็นหมู่บ้านบนเขา แล้วก็จะมีเนี่ยค่ะ เป็นโบสถ์นะคะ เนี่ยค่ะ อ่า มีเพื่อนนะคะ มีเพื่อนเพิ่นมาแต่งงานอยู่นี่นะคะเพิ่นมาแต่งงานบนเขานะคะ อ่า สมัยตะกี้นะคะยี่สิบปีก่อนนะคะบ่แม่นตอนนี้นะคะ เนี่ยค่ะ พากันขึ้นมา โอ้ยสวัสดีทุกคู่ทุกคนนะคะ สวัสดีประเทศไทย สวัสดีนะคะ แชร์ประสบการณ์แชร์บรรยากาศดีๆนะคะ เก็บเก็บภาพบรรยากาศมาฝากสุผู้สุคนนะคะ เป็นไงคะ อืม อากาศดีค่ะ ตอนนี้กำลังแดดออกค่ะ ดูค่ะ อ่า <laughs> เบิ่งค่ะ ตามไปเบิ่งค่ะ พากันขี่รถสโนว์โมบิลมานะคะ มาบนเขานะคะ แฟนอ่าเนี่ยค่ะหมู่บ้านหมู่บ้านคนบนเขาเด้อค่ะบ่แม่น อ่า นะคะอุ้ยภูเขาภูเขาสูงนะคะ อ่าใหญ่อันดับสองของของประเทศสวีเดนนะคะ น่าจะเป็นอันดับสองนะคะ นี่ก็เป็น เนี่ยค่ะบ่ฮู้กันค่ะบ่ว่าบ่เอ่ออุ้ย มันโทษทีนะคะอัน เวลาเดินแล้วมันหลุบลงไปนะคะ มันก็สิสะเทือน เก็บภาพบรรยากาศงามๆค่ะ มาฝากพี่ฝากน้องนะคะ สุผู้สุคนนะคะ เนี่ยค่ะ ชีวิตของคน อ่า เขาก็สิ มามาตกปลานะคะปลา อ่าของ อะไรนะ ปลาแซลมอนนะคะ แล้วก็แต่บ่ค่อยมีปลาแล้วค่ะ Madam Doi มาตกไม่เคยเห็นได้ปลาเทื่อได้ทีละตัวสองตัวค่ะ อืม อุ้ยดูค่ะ อันนี้สิเป็นระฆังเนาะค่ะ สิเป็นระฆังของ ของเพิ่นนะคะ เป็นโบสถ์นะคะสิตีระฆังแม่งแม่งแม่งคล้ายๆวัดอะนะคะ โอ้ย เนี่ยค่ะ ไอไอตัวขาวๆนี่หิมะนะคะ เป็นภูเขาสูงนะคะ เห็นบ่ค่ะปลายเบิ้งปลายไม้นะคะ ดูฝั่งนี้ค่ะ สวยงามค่ะ สวยงาม อันดอยว่ากายางค่ะย่านลุบลงไป อ่า เดินได้ค่ะ เดินได้ ดูค่ะ อุ้ย ตรงนี้เป็นระฆังนะคะคล้ายๆวัดนะเนาะค่ะ โบสถ์ก็สิคล้ายๆวัดเนาะค่ะ อ้าว ในจุดยืนแล้วนะคะ เป็นหิน โอ้ย เนี่ยค่ะ เห็นไหมค่ะ อันนี้จะเป็นเทือกเขานะคะ เทือกเขาบ่ฮู้ว่าลูกใดนะคะ ลูกใดที่ว่าสูง สูงที่สุด สวยงามค่ะ ตรงนั้นตรงที่ว่านั่น อ่า Madam Doi ไปนั่งตกปลากะก็จะเป็นน้ำแข็งใสๆค่ะ ตรงนี้ก็อีกมุมหนึ่งนะคะ อีกมุมหนึ่งที่เก็บภาพมาฝากทุกคนนะคะ ต้นไม้อาจจะหลายนะคะ เป็น เป็นหมู่บ้านนะคะแต่ก็บ่เห็นคนนะคะ อาจจะเป็น เป็นพวกชาวเขาชาวดอยนะคะ เห็นบ่ค่ะ ชาวเขาชาวดอยที่เขาเจ้ามา ที่เขาเจ้าอยู่บนเขาบนดอยนะคะ ก็คล้ายๆกันค่ะกับประเทศไทยที่ว่าเขาเจ้าก็สิมีชาวเขาคือคือกันเลยค่ะ พวกนี้ประเทศสวีเดนเพิ่นก็มีชาวเขาคือกันค่ะ ที่ว่าเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงกวางนะคะ เป็นเขาก็สิเลี้ยงกวางนะคะ อืมสวยงามค่ะ สวยงาม โอเคค่ะ Madam Doi จบคลิปไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ